ถามกันมาเยอะเลยค่ะ ขาโก่งเมื่อไหร่จำเป็นที่จะต้องไปหาหมอ ให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจก่อนนะคะ ว่าขาโก่งเนี่ยมีจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็แบบที่ต้องไปทำการรักษาค่ะ ธรรมชาติของเด็กทุกคนนะคะ ที่คลอดออกมาเนี่ยเขาจะมีความขาโก่งโดยธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยน้องพับตัวพับขานะคะ อยู่ในช่องท้องของคุณแม่เนาะดังนั้นในช่วงสองขวบปีแรกค่ะ การมองเห็นว่าลูกขาโก่งไม่ต้องไปทำอะไรก่อนนะคะ รวมถึงการไม่ต้องไปพยายามดัดหรือว่าหักกระดูกหรืออะไรใด ๆ ทั้งนั้นค่ะ เพราะมันจะยิ่งทำให้เกิดอันตรายกับแผ่นกระดูกที่จะทำให้ขายืดออกนะคะ และโดยตามธรรมชาติค่ะ เมื่อพ้นสองขวบเป็นต้นไป ขาจะค่อยๆ กลับมาตรงมากขึ้นค่ะ และเมื่อเข้าสู่สามขวบนะคะ กระดูกขาของน้องเนี่ยมันจะยืดออกค่อนข้างเร็วนะคะ จึงทำให้เกิดลักษณะของขาโก่งตามธรรมชาติอีกรอบนึง โดยจะเป็นลักษณะเหมือนขาเป็ดค่ะ แต่ว่ามันจะต้องไม่รบกวนท่าทางการเดินของน้องนะคะ หากว่าเราเห็นว่าน้องอายุนะคะ ตั้งแต่ช่วงสองขวบเป็นต้นไปแล้วขายังคงโก่งงุ้มอยู่นะคะ หรือว่าสามขวบแล้วนะคะท่าเดินของน้องเนี่ยดูแปลกประหลาดมากๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะเป็นสัญญาณว่าเราควรจะพาน้องไปหาหมอค่ะ และหากว่าพบคุณหมอแล้วมีแนวทางการรักษาแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ หากคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ มีความสงสัยในการดูแลลูกค่ะ หรือว่าไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยใช่หรือเปล่านะคะ สามารถพิมพ์คำถามของท่านนะคะ ทิ้งไว้ใต้คลิปตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วหมอเจินนะคะ จะตามมาตอบให้ทุกๆคำถามเลยค่ะ เรามาช่วยเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขไปด้วยกันกับ Dodo Love นะคะ Dodo Love รักทุกคนค่ะ เจอกันค่ะ
Dodo love.